มาแล้วครับขบวน 277 นะครับ โอ้ยหัวมาอย่างแรงเลยครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ได้หัวรถจากอันสตอมหมายเลขที่เท่าไหร่ โอ้อันสตอม 4224 เครื่องยนต์ MTU ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 277 นะครับ 277 ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ โอ้ยวันนี้ได้หัวจากอันสตอมหมายเลข 4224 เครื่อง MTU ทำขบวนนะครับ อันสตอม 4151 เครื่องยนต์แคทเทอร์พิล่า มาแล้วครับกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 276 นะครับต้นทางจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟราชปรารภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขบวนที่ 276 นะครับ เครื่องกั้นขึ้นปุ๊บรถสัญจรไปมาปั๊บเลยครับผม